ต้องบอกเลยนะครับว่าประเด็นของอลอนโซกับแข้งมาดริดเนี่ยมีมาเกือบทุกวันครับตอนนี้ เหมือนอยากนอนบ้านหรือเปล่าครับเรอัลมาดริดร้าวอีกนะครับแข้งบางคนฉุนจัดว่าอลอนโซเนี่ยสั่งให้ไปนอนค้างคืนที่บิลเบาครับแต่เหมือนอยากอยู่บ้านกับลูกกับเมียแข้งมาดริดบางคนนะครับ รายงานข่าวจากเอลชิริกุโตทีวีครับสื่อสเปนเนี่ยปูดว่านักเตะเรอัลมาดริดบางคนนะครับไม่พอใจมากที่ ชาบิอลอนโซกุนซือคนหนุ่มของทีมครับให้เดินทางไปพักค้างแรมในเมืองบิลเบาก่อนเกมคืนนี้ครับก็คือคืนนี้จะเตะกันตี 3นะทางด้านของบิลเบากับทางเรอัลมาดริดครับมีคิวดวลเกือกกับแอตเลติกบิลเบาที่ซานมาเมสนะครับในเกมลาลิกาสเปนคืนนี้โดยที่หากใช้เครื่องบินเนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงเท่านั้น นักข่าวอย่างมาโกสเบนิโตนะครับนักข่าวเผยว่าผมได้รับการบอกว่ามีนักเตะบางคนของเรอัลมาดริดเนี่ยไม่แฮปปี้กับเรื่องนี้อย่างสิ้นเชิง ก่อนพักเบรกหนีหนาวในเดือนสุดท้ายนี้มันมีการทำงานอย่างหนักในแมตช์ต่างๆเนาะและบางคนเนี่ยอยากใช้เวลาอยู่ที่บ้านกับครอบครัวกับลูกกับเมียมากกว่าที่ต้องไปนอนที่บิลเบา1คืนเพราะว่าอลอนโซเนี่ยอยากให้แข้งมาดริดไปนอนค้างก่อน1คืน ข่าวดังกล่าวเป็นการเพิ่มความร้าวฉานในแคมป์มาดริดนะครับหลังเริ่มปรากฏรอยร้าวระหว่างบรรดานักเตะซีเนียร์ กับคุณชายชาบิอลอนโซมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลังนะครับ โอ้มีประเด็นทุกวันนะครับสำหรับข่าวสารของอลอนโซ แตกหักกับแข้งมาดริดมาดริดไม่ชอบแนวทางการนำทีมของมาดริด ในการคุมเนี่ยของอลอนโซเนี่ยถือว่าเป็นที่กังขา นะแล้วก็เป็นประเด็นที่โดนหยิบยกขึ้นมาพูดเนี่ยหลายต่อหลายครั้งนะ อันนี้ต้องบอกว่าหลายต่อหลายครั้งไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ ยิ่งประเด็นกับวินิซิอุสจูเนียร์อีกโอ้โหนะฮะถ้ามีอลอนโซผมก็ไม่ขอต่อสัญญา ถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้ต่อผมก็ไม่ต่อสัญญากับมาดริดออกไปนะครับมันก็มี ประเด็นนั้นประเด็นนี้เอามาหยิบยกจนทำให้ คนก็ว่าห้องแต่งตัวของมาดริดเนี่ยตอนนี้มันไม่กลมเกลียวมันไม่สามัคคี แต่ทางนักเตะหลายๆคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก็บอกว่ารักกันดีกลมเกลียวกันนะครับอลอนโซก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไร มีการพูดคุยกับท่านประธานเป็นประจำนะครับนักเตะก็คุยกันอยู่เป็นประจำ ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่มันก็มีประเด็นเงี้ยในห้อง ประเด็นหลังบ้านนะครับของสโมสรนะว่าตอนนี้ ให้ไปนอนที่บิลเบา1คืนแล้วแข้งมาดริดเนี่ยก็บางคนเนี่ยไม่ชอบนะไม่พอใจอย่างมากเลยเพราะว่าต้องการอยู่ที่บ้านกับครอบครัวกับลูกกับเมียนะครับอันนี้ก็ไปว่ากันตามเกมอีกทีนึงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารของเจมส์แทรฟฟอร์ดกันหน่อยนะครับแข้งของ แมนซิตี้นะมีรายงานบอกว่าแมนซิตี้นะครับเบรกนะครับปิดประตูขวางแทรฟฟอร์ดย้ายหน้าหนาวนี้นะครับไม่ให้ย้าย มีรายงานข่าวนะครับบอกว่าแมนซิตี้ไม่มีแผนการหรือความคิดที่จะปล่อยยืมตัวเจมส์แทรฟฟอร์ดผู้รักษาประตูในตลาดมกราคมเพราะเพิ่งย้ายมาจากเบอร์ลี่เมื่อช่วงซัมเมอร์ ถึงย้ายขาดก็ไม่น่าจะปล่อยนะครับ เจมส์แทรฟฟอร์ดเนี่ยย้ายจากเบอร์ลี่กลับมาอยู่กับแมนซิตี้เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้ได้โอกาสลงตัวจริงในช่วงแรกแต่หลังจากนั้นทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ไปคว้าตัวจารุจิดอนนารุม่าผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีทำให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปนะครับ นายประตูวัย 23 ปีอย่างเจมส์แทรฟฟอร์ดเนี่ยต้องการย้ายออกจากเอติฮัดสเตเดียมไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้เพื่อให้ได้ลงเฝ้าเสาอย่างสม่ำเสมอในช่วงที่เหลือของฤดูกาลแล้วก็รักษาโอกาสมีชื่อในทีมชาติอังกฤษของโทมัสทูเคิลชุดฟุตบอลโลก 2026 ทอล์กสปอร์ตครับรายงานบอกว่าแมนซิตี้ครับจะไม่ปล่อยตัวเจมส์แทรฟฟอร์ดในตลาดมกราคมนี้อย่างแน่นอน หลังได้รับความสนใจจากวูฟแฮมตันวันเดอร์แล้วก็อีกหลายสโมสรในยุโรปนะครับ แผนการของแมนซิตี้คือการปล่อยสเตฟานออเตกาย้ายออกหลังจากหล่นไปเป็นมือ3มือ4ในฤดูกาลนี้ ยังไม่ได้โอกาสเฝ้าเสาเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับ ถ้าเป็นออเตกาเนี่ยจะปล่อยแต่ถ้าเจมส์แทรฟฟอร์ดเนี่ยไม่ปล่อย พอจะเอาไว้เป็นมือ2ของดอนนารุม่านะฮะ <laughs> ก็รอติดตามแล้วกันนะครับสถานการณ์นักเตะก็อยากจะลงเล่นมากกว่า อยากจะมีความสม่ำเสมอในการเล่นนะครับ จากนั้นของคาราเกอร์นะครับก็ถือว่าสกิดขออภัยไม่ใช่คาราเกอร์ริโอเฟอร์ดินานด์สกิดครับจากนั้นของสตีเวนเจอราร์ดเตรียมรับสายหากลิเวอร์พูลเนี่ยปลดอาร์เนสล็อตนะครับ ริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ กองหลังตำนานของแมนยูครับเผยว่าเขาบอกสตีเวนเจอราร์ดให้เตรียมพร้อมรับโทรศัพท์จากลิเวอร์พูลได้เลยเพราะอนาคตของสล็อตเริ่มไม่มั่นคงหลังทีมฟอร์มตกชนะได้แค่2จาก5นัดหลังสุด เฟอร์ดินานด์นะครับคิดว่าแรงกดดันจากแฟนบอลอาจทำให้สโมสรตัดสินใจเปลี่ยนตัวกุนซือและมองว่าสตีเวนเจอราร์ดเนี่ยซึ่งเป็นตำนานสโมสรนะครับมีโอกาสถูกเรียกไปคุมทีมแบบชั่วคราวเพื่อพยุงสถานการณ์เฟอร์ดินานด์ก็เล่าในช่อง YouTube ของตัวเขาบอกว่า ผมนั่งคุยกับเจอราร์ดตอนกินข้าวกันวันก่อนแล้วบอกเขาไปว่าฟังนะนายต้องลับคมตัวเองไว้เลยเตรียมพร้อมไว้เพราะนายอาจจะต้องกลับไปคุมทีมชั่วคราวก็ได้นะนั่นคือสิ่งที่ผมคิดจริงๆมีเกมใหญ่รออยู่หลายเกมผมมองไม่เห็นเลยว่าสล็อตจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้แบบสวยๆแถมแรงกดดันจากแฟนบอลก็มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งอาจจะทำให้สโมสรต้องตัดสินใจบางอย่าง ในจังหวะแบบนี้ถ้ามีใครสักคนอย่างสตีเวนเจอราร์ดซึ่งเป็นตำนานสโมสรไม่ต้องไปสนใจกับผลงานเก่าๆกับทีมอื่นพร้อมจะเข้ามาพยุงทีมผมไม่แปลกใจเลยถ้าเขาจะได้รับสายจากสโมสรลิเวอร์พูลในอนาคตนะครับ อันนี้ก็คือคำพูดของริโอเฟอร์ดินานด์นะสกิดโค้ชขิงนะก็คือสตีเวนเจอราร์ดให้เตรียมรับสายจากลิเวอร์พูลได้เลย ถ้าหากว่าสุดท้ายสโมสรตัดสินใจปลดอาร์เน่สล็อตนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะ น่าสนใจเหมือนกันนะสถานการณ์เรื่องกุนซือเนี่ยเก้าอี้ร้อนเนี่ยตอนนี้เอาจริงๆเก้าอี้ร้อนฉ่าเลยแล้วคืนนี้เจอกับซันเดอร์แลนด์ด้วยนะ ถ้าคุณเสมอหรือแพ้เนี่ยโอ้โห พรุ่งนี้เช้าประเด็นยวบอีกแน่นะครับ ต้องรอดูผลงานลิเวอร์พูลในคืนนี้อีกนะครับผมจะตื่นมาเหมือนกัน ตี 3:15 นาทีนะครับ คืนนี้เจอกันนะครับที่เก่าเวลาเดิมแล้วก็หลังเกม แน่นอนนะคืนนี้